โอ้โหเฮ้ยเอ้ยก็คือต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าตอนนี้เนี่ย estêvão วิลเลี่ยนเนี่ยแม่งโคตร world class นะครับแล้วซึ่งการมา ใหม่หรือว่าการมาในฤดูกาลแรกนะครับกับการปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยแทบจะไม่มีผลกับเจ้าตัวเลยนะครับถ้าเทียบกับเจมี่เบอร์โนกิเทนที่มาพร้อมกันนะครับสังเกตได้เลยนะครับเกมนี้นะครับเจอกับคริสตัลพาเลซแล้วมันเป็นเกมที่ มันเป็นเกมที่เขาเรียกว่าอะไรเปิดช่องว่างเออเป็นเกมที่เปิดช่องว่างเป็นเกมที่เปิดพื้นที่ให้กับ estêvão ได้เล่นนะครับซึ่งพอเจ้าตัวได้รับโอกาส ในการเล่นเป็นตัวจริงและที่สำคัญเนี่ย ได้พื้นที่ว่างในการเล่นเนี่ยเจ้าตัวแม่งทำมันได้ดีจริงๆนะครับอันนี้คือเราต้องยอมรับว่าตอนนี้คลาสของ estêvão น้องมันเนี่ยแม่งแบบตอนนี้นะถ้าเทียบกับลามินยาเมาซึ่งคว้าความสำเร็จหรือว่าพิสูจน์ตัวเองอะไรมามากกว่า estêvão นะครับแต่คุณก็อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นเพียงฤดูกาลแรก potential ในการที่จะพัฒนาสำหรับ estêvão วิลเลียนเนี่ยผมมองว่ามีขึ้นแบบสูงขึ้นทุกปีแล้วแนวโน้มที่มันจะขึ้น เป็นระดับท็อปได้เนี่ยผมมองได้เลยนะครับไม่เกินห้าปีนะครับถ้ายังเล่นได้ต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บแบบนี้เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยค่าตัวเนี่ย หนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเนี่ยโอ้โหสบายนะครับเห็นได้เลยเกมนี้นะครับ estêvão เนี่ยได้รับหน้าที่นะครับดวลกับทางด้านของไทลิตมิเชลนะครับซึ่ง บอกตามตรงนะครับว่ามิเชลเนี่ยแรกๆนะมันเหมือนจะเกมแบบตื้อๆตันๆนะครับเชลซีพยายามเจาะพยายามบุกและ พยายามป้อนบอลให้กับ estêvão ทางฝั่งขวา นะครับพอ estêvão ได้บอลเนี่ยพอได้พอได้เขาเรียกอะไรพอได้เลี้ยงจี้พอได้ดวลหนึ่งต่อหนึ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไทลิตมิเชลนะ แม่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสีย เสียเสียหมาเป็นบางครั้งแล้วกันอ่ะพูดคำนี้แล้วกันเออคำหยาบนะครับซึ่ง แรงนะครับความเหนื่อยหรือแม้แต่พละกำลังเนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่า estêvão นั้นมีมากกว่านะครับเพราะว่าอายุเนี่ยแม่งยังไม่ถึงยี่สิบอ่ะคิดดูนะครับเห็นได้เลยนะครับแล้วมาดูจังหวะที่เจ้าตัวนั้นได้ประตูนะครับ โอ้โหกูถามหน่อยดิ มันมีนักเตะคนไหนที่ทำแบบนี้ให้เราคุ้นชินตากันบ้างวะกับจังหวะที่แม่งลากตั้งแต่ยังเอาตรงนะยังไม่ถึงครึ่งสนามอ่ะ คิดดูไอ้เหี้ย หน้าหน้าหน้าปากหัวกะโหลกอ่ะคิดดูรูปแรกข้างบนสุดอ่ะ คือมันมันยิ่งกว่านั้นอีกนะยังไม่ถึงครึ่งสนามแล้วแม่งลากตั้งแต่แบบนั้นนะสิ่งที่ผมคิดได้นะครับกับนักเตะที่มันอยู่ในหัวผมณตอนนี้นะครับกับที่ estêvão ทำแบบนี้นะก็คือเอเดนอาซา นะครับเอเดนอาซาเห็นแบบนี้เห็นไหมเห็นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นใครทำแบบนี้เลยนะครับมีวิลเลียนบ้างนะครับแต่มันก็ไม่ได้เท่า estêvão แบบนี้จังหวะแบบนี้ นึกออกปะแม่งด้วยความเร็วนะครับโดยจังหวะพลิกแพลงนะครับแล้วเชลซีเราก็ต้องชมเหมือนกันนะครับว่าแผนของเลียมโรซีเนีย เลียมโรซีเนียเนี่ยก็คือเปลี่ยนจากรับเป็นรุกและ ลงโทษนะครับกับจังหวะผิดพลาดของนักเตะคริสตัลพาเลซได้ดีมากนะครับซึ่งคนที่อยู่ข้างหน้านะครับก็ไม่ใช่ใครก็เอสเซวาลนะครับซึ่งเจ้าตัวลูกนี้โอ้โหไอ้เหี้ยเอาตรงนะ ถ้า มีคลิปมาให้ดูอีกเนี่ยผมบอกเลยจังหวะนี้ผมจะ replay เป็นสิบกว่ารอบแม่งเร็วชิบหาย ไอ้เหี้ยคือนักเตะคริสตัลพาเลซอะ วิ่งนะ วิ่งตามนะ แล้ว speed เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรออกตัว speed ต้นพร้อมกันนะเว้ยแต่เอสเอลมันแม่งเหมือนแบบจรวดจรวดทางเรียบเออจะพูดอย่างนี้ก็ได้ไอ้เหี้ยเร็วชิบหายแม่งตามไม่ทันปุ๊บปุ๊บเลี้ยงไปปุ๊บเลี้ยงไปปุ๊บตัดเข้าซ้ายตัดเข้าซ้ายปุ๊บแล้วมุมมันแคบขึ้นไงนึกออกปะเห็นไหมไอ้รูปข้างล่างสุดอะ มุมมุมมันแคบแคบกว่าเดิมเพียงแต่ว่าเรื่องของการจบสกอร์ของเอสเอลน้องมันแม่งก็ทำได้สุดยอดเว้ย ไอ้เหี้ยนี่เป็นเรื่องที่เราต้องชมแล้วก็เราจะไม่ชมก็ไม่ได้ นะครับเพราะว่าแม่งทำได้ดีเกินคาดจริงๆสำหรับเอสเอล นะครับโอ้โหไอ้เหี้ยกูถามหน่อยดิ มันจะมีใครโหดขนาดนี้วะแม่งโคตรว้าวแล้วจังหวะนี้นะครับหลังจากที่เอสเอลยิงได้เนี่ยผมร้องเฮีย บอกเลย ไม่ได้เห็นมานานเว้ยไอ้เหี้ยต้องชมเลยนะครับโอ้โหถ้ายังเล่นได้แบบนี้แล้วก็ยังมีจังหวะแบบนี้อีกต่อไปนะผมบอกได้เลยนะครับไม่นานเกินรออย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าแม่งจะได้เป็นแบบ ระดับท็อปของยุโรปแน่นอน นะครับและไม่ใช่แค่ลูกยิงครับเอสเซบา ไม่ใช่แค่ลูกยิงดูการจ่ายบอลดูการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนนะครับอันนี้เป็นจังหวะที่เจ้าตัวนั้นอยู่ริมเส้นทางฝั่งขวาแล้วก็ได้รับบอลมานะครับซึ่งโจอาเปโดจริงๆได้รับบอลแล้วก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็แปะคืนนะครับเอสเซบอลแม่งจ่ายบอลดูดูนะ จ่ายบอลแบบจังหวะแรกคือแบบพยายามจะจะแบบไม่ให้เสียจังหวะจ่ายบอลเสร็จปุ๊บโอ้โหชูอาเปโดเล่นได้อย่างง่ายดายและลูกนี้ก็เป็นแอสซิสต์ของเจ้าตัวด้วย นะครับทำให้พื้นที่ช่องว่างเปิดแล้วก็ไม่ได้ล้ำหน้า นะครับจังหวะแม่งแบบพอเหมาะพอเจาะนะครับจ่ายบอลน้ำหนักเป๊ะเนี่ยดูดิ ไอ้เหี้ยจนชูอาเปโดแม่งหลุดไปปุ๊บแล้วล็อกแล้วก็ยิง กลายเป็นหนึ่งแอสซิสต์ของเจ้าตัวเลยแล้ววันนี้นะครับภาพรวมของเกมนะครับกับการที่เผาแนวรับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับไทลิตมิเชลฮินริชาร์ด หรือแม้แต่เลอมาที่พยายามที่จะมาซ้อนกับไทลิกมิเชลตั้งแต่ตรงกลางเนี่ยเอสเอลแม่งเผาได้หมดนะครับถึงแม้ว่าเจอปิดสองปิดสามหรือแม้แต่เจอไล่นะครับแต่เจ้าตัวก็รู้ว่าจังหวะไหนแม่งควรเร่งจังหวะไหนแม่งควรที่จะ เอ่อเลี้ยงหรือว่าจังหวะไหนที่จะควรแบบพลิกแพลงใช้ความเร็ว นะครับพอแบบนี้ก็ส่งให้เพื่อนนะครับส่งให้อันเดซานโตสส่งให้เอนโซเฟอร์นันเดสหรือแม้แต่เล่นชิ่งกับชูอาเปโดแม่งโคตรเข้าขากันด้วยวันนี้จะบอกเลยนะครับเพราะว่าอะไร นะครับชูอาเปโดเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นกองหน้าที่แม่งมีความคล่องตัวสูงแล้วก็ drop นะครับ drop ลงมาช่วยกับเอสเอลได้ด้วยเกมนี้นะครับซึ่งพอทั้งสองคนเนี่ยกับคนที่แม่งมีความคล่องตัวสูง บวกกับคนที่มีความคล่องตัวเหมือนกันเนี่ย มันทำให้การประสานงานหรือแม้แต่การเล่น นะครับทำชิ่งหนึ่งสองจ่ายบอลแปะซ้ายแปะขวา แม่งแบบเขาเรียกว่าอะไรคล่องแคล่วนะครับคล่องแคล่วพูดอย่างนี้ดีกว่าและทำให้ช่องว่าง ระหว่างเกมรุกของเชลซีที่จะต้องการที่จะเจาะเนี่ยแม่งแบบโล่งแบบไม่รู้จะโล่งยังไงนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องชมมากๆสำหรับเอสเตเวานะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะ เขาเรียกว่าอะไรบรรยายนะครับมากกว่าคำว่า ถ้ายังเล่นแบบนี้ได้ต่อไปนะครับเจ้าตัวนั้นจะเป็นนักเตะระดับท็อปได้แน่นอนนะฮะ เนี่ยอ่ะ ย้อนชมดู ไอ้เหี้ยเนี่ยคือมันลากมาแล้วนะแล้วกองหลังของคริสตัลพาเลซแม่งพยายามจะตามถ้าดูจากมุมนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจริงๆเนี่ยระยะห่างเนี่ยมันมากนะเว้ย นะครับไม่ใช่ไม่มากนะครับกองหลังของคริสตัลพาเลซแม่งพยายามแบบดูดิสับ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 อะ แล้วดู โอ้โห ลากมาได้ยังไงเอาไม่อยู่นะครับจะทำฟาวล์แม่งก็จะเสียวโดนใบแดงอีกนะครับดีไม่ดีอาจจะได้จุดโทษก็ได้ถ้าทำฟาวล์จังหวะนั้นนะครับแล้วก็โดนไล่ออกอะไรแบบนี้ คือดูดิ ไอ้ที่แล้วจบสกอร์คมชิบเป่งนะครับโอ้ต้องชมนะครับวันนี้ถ้าไม่ได้เอสเอวามิลเลียนเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเกมเนี่ยตื้อตันไปจนถึงแบบโอ้โห ครึ่งสองท้ายๆแน่นอนนะครับกลับกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาเบิกสกอร์แรกนะครับในนาทีที่กลางๆครึ่งแรกนะครับเกือบจะท้ายๆอะไรแบบนี้ซึ่งมาทำให้เกมเนี่ยแม่งเปิดหน้าแรกกันมากขึ้นและทำให้คริสตัลพาเลซเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสมาธิแตกกระเจิงไปช่วงหนึ่งนะครับซึ่งทำให้จังหวะที่เชลซีฉวยโอกาสจากการทำประตูได้ก่อนเนี่ย ทำให้ของเราก็ไม่มีสมาธิอ่ะอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเออนี่คือความโหดของเอสเซวาวันนี้นะครับไม่รู้ว่าทุกคนชอบกันหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่า ไม่มีอะไร เกินคว้านะครับฟ้าไม่สูงเกินคลื่นไม่แรงไปนะครับหญิงเมินไม่มีเอสเซวามิเลียนเด็กโคตรเทพจากบราซิเลียน นะครับต้องยอมรับเลยนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สามแต้มไอสัตว์ที่สี่